เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตรงนี้ มันเขียนไว้ตรงไหนครับคนที่จะสร้างและพัฒนาคนที่จะเป็นครูช่วย ต้องต้องทำให้เขา นะตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านต่อไปเนี่ย นะครับคุณลองอ่านข้อหนึ่งถึงสี่ดีครับ
สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสามารถสร้างนวัตกรรมได้
ครับ อันนี้จะให้เห็นครับว่าและอยู่เฉยๆนะ แต่ที่จริงข้อนี้ก็สำคัญนะ อันเนี้ยเขาลงลึกถึงว่าผู้เรียนต้องมีทักษะ คิดและสร้างนวัตกรรมอันนี้คือหน้าที่คุณครูนะครับ ครูไม่ช่วยเหรอครับข้อหนึ่งสี่มีไหม
เลือกและใช้สื่อ
ไหน ตามนะ ตอนนี้เรามาดูว่าครูผู้ช่วยมีเจ็ด ครูมีกี่ข้อ มีแปด ข้อไหนเพิ่มเข้ามา ใช่ โล โอ้โห หนึ่งจุดหก
ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์และหรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา
ครับ ครูผู้ช่วยไม่มีข้อหนึ่งหกเพราะฉะนั้นเฉลยข้อนี้ครับ แค่แค่แค่เฉลยนะเนี่ยนะครับ ข้อแตกต่างก็มีข้อหนึ่ง ครูผู้ช่วยข้อหนึ่งจุดหนึ่งครูผู้ช่วยให้นำหลักสูตรมา ผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาจากทำอะไรวิชาคุณครูให้สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร กับข้อหนึ่งจุดสี่นะครับ สร้างและหรือพัฒนาสื่อเพื่อทำการสอนหรือให้คนครับ เนี่ยข้อหนึ่งจุดหกที่ต่างกันก็คือครูต้องมีศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์หรือวิจัยเพื่อแก้ อันดับแรกนะ เราจะเห็นคำนี้คำว่าเพื่อแก้ปัญหาเพราะครูชำนาญการต้องใช้อะไรในการพิจารณา จำได้ไหม ครูโดยทั่วไปอ่ะ ขั้นแรกก็เป็นครู อย่างเข้มเนี่ย ยาวไปเลยยังงงคือได้ยินว่าแก้ปัญหาที่เรื่องพัฒนาสิ่งคนตอบเกี่ยวไหม สร้างการเปลี่ยนแปลงเป็นที่ไหม เออ เลย เลยใช่อยู่ในการทำงานคุยนะครับอ่ะ ต่อไปครับเพราะนั้นอ้าว ครูต่าง ครูต่างเอ่อครูต่างจากครูวิทยาฐานะชำนาญการประเด็นใดของก่อน เริ่มเริ่มมาครูครูแล้วนะครูช่วยไว้ สองปีไม่ว่า ของเราอ่ะ มีเจ้าเลยเอาไว้เป็นข้อสอบ นี้ ไม่เอาด้านสองด้านกี่ตัวบ่งชี้ ต้องเรียกให้ถูกด้วยเดี๋ยวงงดีแล้วครูไปใช้คำว่างงแปดด้านแปดตัวบ่งชี้ ถูกไหมสองด้านแปดตัวบ่งชี้ แต่ละตัวบ่งชี้มีกี่ข้อย่อย มาดูกันอ้าวนี่ ไปอย่างเร็วด้านที่หนึ่ง ด้านผู้เรียนสามารถเข้าถึงสิ่งที่เรียนรู้และเข้าใจบทเรียนเห็นไหม ข้อสองครับ
ออกแบบและจัดโครงสร้างบทเรียนเป็นระบบและใช้เวลาเหมาะสม
สามครับ
ใช้สื่อประกอบบทเรียนได้เหมาะสมและช่วยในการเรียนรู้บรรลุวัตถุประสงค์ของบทเรียน
สี่ครับ
แสดงให้เห็นถึงการแก้ปัญหาเพื่อให้ผู้เรียนรับรู้และเข้าใจบทเรียน
ข้อห้าครับ
แสดงให้เห็นถึงผลการแก้ปัญหา ที่ส่งผลลัพธ์ที่ดีต่อผู้เรียน มีบันทึกหลัง
นี่มานะผมยังไม่พูดอะไรนะให้ไปอ่านตัวที่สองก่อนตัวนี้มันจะมีอะไรที่มันคล้าย เห็นครับข้อสองเออที่ที่สองครับตัวชี้วัดที่สอง
หรือประสบการณ์เดิมไม่พอให้เพียงพอที่จะเชื่อมโยงกับการเรียนรู้ใหม่ เช่น การอธิบาย ยกตัวอย่าง การใช้คำถาม เกม หรือกิจกรรม สี่ แสดงให้เห็นถึงการแก้ปัญหา ให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์เดิมกับการเรียนรู้ใหม่ ห้า แสดงให้
ครูก็ช่วยครูเหมือนกันครูไปอ่านนะ แต่ละอันเนี่ยมันจะบ่งบอกชัดมากเลย อย่างเงี้ย ทำไมเราต้องให้นำเข้าสู่บทเรียนต้องมีทบทวนความรู้เดิม เราต้องแสดงและที่สำคัญต่อไปถ้าผอจะตรวจแผนการสอนดูตรงไหน
บันทึกหลังการสอน
ไม่ใช่มันนั่งเขียนยาวๆแบบ เรียบร้อยแล้ว แล้วมันไม่แสดงผล บันทึกหลังการสอนคุณต้องเขียนว่าผลของการจัดเฉพาะกับตัวเนี้ยเกิดขึ้นยังไงในแผนนั้นด้วยนะ ในหนึ่งแผนการสอนหนึ่งภาพที่จะสอนนะ ต้องออกมาตั้งแปดตัว เราไม่ได้พูดเองนะ มันกำหนดอยู่ในนี้ ในมาตรฐานตำแหน่งเรา ในตัวชี้วัดที่เขาต้องการให้เกิด นะครับแล้วถ้าเป็นชำนาญการให้แก้ปัญหานะ